เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่า รวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง สวัสดีแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เข้ามาทักทายพูดคุยกันนะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่อง อย่างนี้ ของครูโด่งเนี่ยอย่างสูงเลย เพราะว่าก็ต้องบอกว่าเราก็เป็นช่องเล็กๆนะครับ แล้วก็นำข้อมูล แล้วก็บางครั้งเราก็มีการประกาศรับซื้อเหรียญ ใช้ในการสะสมด้วย คลิปนี้ EP นี้บอกได้เลยนะครับ ใครมีเหรียญ 50 สตางค์นะครับ เป็นเหรียญ 50 สตางค์รุ่นเก่ารุ่นโบราณ แบบนี้นะครับ เป็นเหรียญ 50 สตางค์หลายคนก็เรียกกันว่า เหรียญ 50 สตางค์รวงข้าวนะครับ นี่ครับผม เหรียญนี้เป็นเหรียญ เนื้อทองเหลืองนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ประเทศไทยรัชกาลที่ 9 เห็นไหมครับนี่ ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ เหรียญ 50 สตางค์รวงข้าวนะครับ ต้องบอกว่าผลิตออกมาจำนวนเยอะนะครับ แล้วสมัยก่อนเขาเรียกว่าความแม่นยำ หรือว่าระบบเซ็นเซอร์ ระบบ ejector การจ่ายเหรียญเข้าปั๊ม ยังไม่ค่อย เขาเรียกว่ายังไม่ค่อยทันสมัยเหมือนปัจจุบันนี้ ปัจจุบันนี้ยังมีหลุดลอดออกมานะครับ เดี๋ยวเข้ามาดู ใครมีเหรียญ 50 สตางค์รวงข้าวแบบนี้ครูโด่งรับซื้อนะครับ ใช้คำว่ารับซื้อติดต่อมาที่ดูข้อมูลนะครับ มาที่โด่ง SC 2375 เป็น Line ID หรือว่ามาที่ Facebook Fanpage ครูโด่ง Coin ยินดีรับซื้อส่งรูปภาพมาประเมินราคาก่อนนะครับ พูดคุยกันเรื่องราคา เหรียญที่ครูโด่งมาประกาศรับซื้อวันนี้เป็นเหรียญ 50 สตางค์รวงข้าว ลักษณะนี้นะครับ นี่คือเหรียญ 50 สตางค์รวงข้าวที่เป็นเหรียญ ตกบล็อก ตกบล็อกนะครับ ก็คือตกบล็อกแม่พิมพ์ ตกแม่พิมพ์ก็คือไม่ได้อยู่ในแม่พิมพ์ off center ก็ได้แล้วแต่ว่าใครจะเรียก ลักษณะนี้เป็นเหรียญ Error Coin ของแท้นะครับ ดูง่าย ปั๊มไปครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งไม่ได้ปั๊มแบบนี้นะครับแบบนี้ถ้า มีเยอะๆก็คือปั๊ม ติดอยู่หน่อยเดียวอ่ะ ราคาจะสูงนะครับเหรียญแบบนี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญ หายากอีกหนึ่งเหรียญพอสมควรเลยก็ต้องบอกว่า ไม่ต้องห่วงนะครับมีจริงแล้วรับซื้อจริงแน่นอนเลยนี่เหรียญ50ตังค์รวงข้าวนะครับเดี๋ยวขออนุญาตหยิบเหรียญ50สตางค์รวงข้าวที่ครูโด่งซื้อมานะครับนี่ครับผม นี่คือเหรียญ50สตางค์รวงข้าวที่ปั๊มซ้ำนะครับ แบบนี้ของครูโด่งมีแล้วเนาะสมัยก่อนตอนที่ยังไม่มีเราก็ประกาศรับซื้อนะครับตอนนี้ก็ได้มาแล้วเห็นไหมครับ มีในหลวงรัชกาลที่9 สองพระพักตร์อยู่เห็นไหมครับนี่ครับผมรัชกาลที่9ประเทศไทยเห็นไหมครับนี่มีสองพระพักตร์นะครับ ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับแต่ว่าเหรียญ50สตางค์รวงข้าวที่ปั๊มออกมาครึ่งเดียวเนี่ย ของครูโด่งยังไม่มีถามเมื่อก่อนมีไหมก็ไม่ได้เชิงมีแล้วครับเพราะว่าเขาก็เอามาให้ชมนะครับแต่ว่าตกลงเรื่องราคากันไม่ได้ก็คืนเข้าไป นั่นนะครับผมปี 2523 นะครับเหรียญ50ตังค์รวงข้าวใครมีเหรียญ50ตังค์รวงข้าวตกบล็อกแบบนี้ทักทายเข้ามานะครับวันนี้ง่ายๆสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังว่าเป็นประโยชน์ก็ส่งรูปเข้ามานะครับแล้วก็มาคุยกันเรื่องราคาถ้าราคาไม่แพงไม่แรงมากเราก็รับซื้อเอาไว้แต่ว่าถ้าเกิดราคาสูงมากเกินไป ก็ ลองดูนะครับ คลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게.